ก็ขอเรียนเชิญเดินทางด้านโน้น เอาฝั่งโน้นนะเดินไปฝั่งโน้นเลยนะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ ในวันนี้
ชัดเจนธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยฮะเขาทำกันยังไงนะฮะก็คือเนี่ย ไกด์ไทยเราเนี่ยฮะเราไม่สามารถที่จะไป ใช้วิธีการในการบังคับข่มขู่หรือให้ข้อมูลเป็นเท็จเพื่อหลอกลวงนักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายได้นะฮะ ชาวต่างชาติเหล่านี้เนี่ย เขาไม่มีเงื่อนไขตรงนี้อยู่แล้วเขาใช้ทุกสิ่งทางที่จะทำยังไงก็ได้
มีมาตรการอยู่แล้วนะครับ ในการกวดขันจับกุมอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาแย่งอาชีพคนไทย นะครับ อาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยเป็นอาชีพที่สงวน ไว้สำหรับคนไทย ก็ถ้าเกิดเรียนทางสมาคมทางมัคคุเทศก์นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลเบาะแส เกี่ยวกับการกระทำความผิดของไกด์ชาวต่างชาติ ก็ถ่ายรูปเลยฮะถ่ายรูปส่งมาให้เลยฮะหรือไม่แจ้งมาที่ 1178 ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของสตมนะครับ